คุณอาจจะไปเจอคนที่ เวลามีปัญหากับคุณแล้วชอบไปเล่า ชอบชอบไปเล่าเรื่องคุณเนี่ย ให้คนที่เขาต้องการที่จะเล่าเนี่ย คือเหมือนกับว่า พอมีปัญหากับคุณแล้วเนี่ยชอบไปพูดว่า คุณนี่แหละคือตัวปัญหา ทางที่เขาไม่ได้มองเลยว่าเขาไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดคือเขาเขาพูดความจริงแค่ เอ่อแค่ว่าเรื่องทะเลาะกันเราทะเลาะกันแต่ว่าเขาไม่พูดว่าสมมุติอันนี้ไม่ใช่เรื่องความรักนะคะอันนี้เป็นปมปัญหาครอบครัวล้วนๆนะคะวันนี้เอ่อจะมาพูดให้ฟังว่า เขาไปพูดเขาไม่มีวิจารณญาณเขาไม่มี ตรงนี้นะคะพอไปพูดปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เขาพูดออกไปเนี่ยเขาไม่คิดว่ามันจะเป็นดาบสองคมว่าพูดไปแล้วเนี่ยคนที่เขารับฟังเนี่ยคือใคร พอพูดไป มันฝังใจ ของของอาจจะไปพูดให้กับเด็กฟังแล้วเด็กก็เข้าใจเข้าใจคนที่บุคคลที่สามที่เขาพูดถึงเนี่ยในทางที่ผิด ก็กลายเป็น สะสมความเกลียดชังสะสมความ มอง บุคคลที่สามในแง่ลบไปเลยอย่างเงี้ย เออคือเขาไม่มีวิจารณญาณในการที่จะ เขา คือเพิ่งมาเพิ่งเพิ่งมารู้นะคะโค้ชก็เพิ่งมารู้ว่าเขาเป็นแบบนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเมื่อก่อนเขาเป็นแบบนี้ไหมเพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้ แต่พอมาอยู่ใกล้เราถึงได้รู้ว่าเขาเป็นแบบนี้ แล้วเรามีความรู้สึกว่าโอ้ มันเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์จริงๆนะคะ บางครั้งนะคะสิ่งที่คุณไม่ชอบมันอาจจะอยู่ใกล้ๆ คุณในทุกวันหรือสิ่งที่เขาไม่ได้ชอบ มีความอะไรลึกๆในแววตาใน แววตาเขาเนี่ยมัน มันไม่มีความ รักหลงเหลืออยู่ในนั้นมันไม่มีความอ่อนโยน คนเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาแค่ดูแววตาเขาว่าเออเขาเขาเขาคิดยังไงกับคุณเขาหวังดีหรือเขาหวังร้ายหรือเขาคิดอะไรอยู่ การสบตาแล้วเขาหลบตาการสบตาแล้วเขาลุกลิกลุกลิกตาเขาลุกลิกลุกลิกหรือว่าตาเขาแบบ จะขุ่นเคืองจะสะบัดจะอะไรเราจะรู้เลยว่า เอ่อนั่นเป็นฟีลที่ว่าเขา เกลียดชังเราอย่างน้อยๆเขาต้องเขาต้องไม่พอใจเรา ไม่ไม่รู้เลยว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่เราทำให้เขามาตลอดเนี่ยเขาไม่ได้เอามาคิด นะเขาไม่เคยเอามาคิดไม่เคยเอามาบวกลบคูณหารกันเลยว่า เขามองว่าเป็นเรื่องเรื่องอะไรดีๆที่เราทำให้เขามองว่ามันเป็นเรื่อง ปกติ อ่าแต่เรามองเรื่องที่เขาทำเนี่ยที่เขาเอาไปพูดเนี่ยคือเป็นเรื่องผิดปกตินะเขาเอาเรื่องเราไปพูด เราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติผิดปกติที่เขาเป็นคนในครอบครัวเนี่ยเขาไม่น่าไม่สมควรที่จะเอาไปพูด เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยและอย่าง วัยวุฒิเขาก็สูงแล้ว สูงมากๆเลยไม่มีวิจารณญาณที่เออถ้าพูดเรื่องนี้แล้วคนที่เขาพูดถึงเนี่ยก็เป็นคนของที่มีสายสัมพันธ์ อะไรกับ กับเด็กอืมเด็กก็คือ อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆอาจจะไม่สับ สับสนสมมติว่าพ่อหรือแม่คุณเนี่ยไม่ได้ชอบคุณในบางเรื่องหรืออาจจะหลายเรื่องเขาไม่รู้แหละเขาอาจจะไม่พอใจคุณอะไรบางอย่างแล้วเขาเนี่ย เอาไปพูด ให้ลูกให้ให้ลูกของเราฟังว่าเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่พอใจเราอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้ เขาไม่มีวิจารณญาณ พอไปพูดแล้วเด็กก็สะสมไป แล้วเด็กไม่เคยมาถามความจริง แล้วเด็กเนี่ยก็เชื่อเขา ก็ตัดสิน ตัดสินคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือ จัสไปแล้วเนี่ยคือมัน มันกลายเป็นเรื่องจากเรื่องเล็กๆที่คนสองคนอ่ะจริงๆอ่ะผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่ทะเลาะกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทะเลาะกันเนี่ยควรจะจบที่ผู้ใหญ่ ไม่ควรจะไปพูดต่อออกไป คือไม่มีวิจารไม่มีวิจารณญาณ ข้อนี้นะคะ เป็นสิ่งที่แบบว่า เห็นแล้ว คือหลายเรื่องเราปล่อยผ่านได้นะแต่เรื่องนี้เห็นแล้วแบบ รู้สึกรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่และและสิ่งที่เขาพูดกับเรานะอย่างหนึ่ง นะ เราไม่ได้